พี่แจ็คขาอยากมาทำงานที่ประเทศเกาหลีเหมือนพี่แจ็คค่ะ เป็นภูมิแพ้ เป็นไซนัส เราจะสามารถทำงานที่เกาหลีได้ไหมคะ มีอีกอย่างหนึ่ง <laughs> เจ้าก็สร้างถามหน่อยอีหล่าเอ้ยนี่
สวัสดีครับเพื่อนๆ ก่อนจะเข้าไปดูคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
สวัสดีทุกคน วันนี้อยู่กับแจ็คสตอรี่แจ็คสตอรี่วันนี้นะทุกคน ขอมาตอบคำถามของน้องน้อง เอฟ ซี น้องน้องอ่าที่อยู่ใน YouTube นะฮะที่คอมเมนต์ถามแจ็คเข้ามานะทุกคน ว่าอันนี้จริงจังจริงจังจริงจังแจ็คจริงจังอ่าตอบคำถามของน้องๆเขานิดนึงนะเขาถามว่าพี่แจ็คขาอยากมาทำงานที่ประเทศเกาหลีเหมือนพี่แจ็คค่ะ อันนี้คือแจ็คก็ไม่ได้สนับสนุนให้ใครมาต้องมาต้องมาเหมือนแจ็คนะ แต่ว่ามาตอบคำถามน้องเขาอันนี้แยกแยะคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับทุกคนสำหรับคนที่จ้องจะดราม่ามันก็มีนะ
Okay.
อยากมาทำงานเกาหลีเหมือนพี่แจ็คค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราป่วย เป็นภูมิแพ้เป็นไซนัส เราจะสามารถทำงานที่เกาหลีได้ไหมคะอ่ะ อันนี้แจ็คขอตอบแบบในความคิดส่วนตัวของแจ็คและจากประสบการณ์ของแจ็คเองนะทุกคน อันนี้คือไม่ได้มีอะไรอ้างอิงมาจากไหน อันนี้คือประสบการณ์ของแจ็ค คือแจ็คอะเป็นภูมิแพ้แล้วก็เป็นไซนัส เป็นโรคประจำตัวของแจ็คอยู่แล้ว ตั้งแต่แจ็คทำงานออฟฟิศอยู่ที่กรุงเทพนะทุกคน อยู่ที่ไทยนะทุกคน คือแจ็คไปหาหมอเดือนนึงนี่หลายครั้งมากเกี่ยวกับภูมิแพ้เกี่ยวกับไซนัส คือ เอาง่ายๆ เปิดพัดลมนอน เป่าโดนหน้าตัวเอง ก็เป่าไม่ได้ ก็ไอก็จามอยู่ทั้งคืน พอเปิดแอร์อากาศเย็นเกินไปก็ไม่ได้ จมูกนี่ปวดมาก ปวดแบบไซนัสแจ็คจะอยู่ข้างนี้นะทุกคน จะปวดมาก ปวดบางทีจนแบบเลือดกำเดาไหล แล้วก็บางทีเนี่ยหายใจได้กลิ่นคาวอ่ะ คือต้องต้องขอโทษด้วยนะทุกคน ต้องขอโทษสำหรับคนที่ไม่ชอบให้แจ็คพูดอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับแจ็คจริงๆ แต่ว่ามันดีหน่อยตรงที่ว่าแจ็คทำงานที่ออฟฟิศแล้วแจ็คเคยซื้อประกันตัวหนึ่งไว้ มันเป็นประกันของพวกโรคออฟฟิศซินโดรมอะทุกคน ซึ่งแจ็คก็ซื้อประกันไว้แล้วทีนี้ในช่วงก่อนที่แจ็คจะมาเนี่ยแจ็คซื้อประกันไว้แล้วแจ็คก็รักษาตัวเอง รักษาตัวเองก็คือไปหาหมอแบบแทบทุกอาทิตย์ จนหมอคือแจ็คเป็นหนักขนาดว่าถ้าเกิดแจ็คไม่ดูแลตัวเอง จะต้องขูดจมูกแล้วนะ เพราะ โพรงจมูกฝั่งนี้หมอบอกว่ามันมันปิดแล้ว มันปิดนะทุกคน มันจะปิดอยู่แล้ว มันจนจะหายใจไม่ได้แล้วอ่ะ บางทีแบบแจ็คไม่สามารถหายใจด้วยจมูกข้างนี้ได้นะทุกคน แจ็คต้องหายใจด้วยจมูกข้างนี้ แจ็คก็ดูแลตัวเองก็คือเอ่อ ล้างน้ำเกลือ กินยาตามหมอสั่ง ไม่ทำกับข้าวแจ็คไม่ทำกับข้าวเลยนะทุกคนผัดผัดทอดทอดนี่ไม่ทำเลยเพราะว่า พอมันมีกลิ่นน้ำมันกลิ่นผัดพริกกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยคือแจ็คจะไม่สามารถแบบว่า ไม่สามารถจะหายใจได้คือมันจะจามจะแสบเลือดจะไหลแบบ เออถ้าใครไม่เป็นอ่ะคือเราพูดไปเขาจะไม่เข้าใจแล้วคนที่เป็นภูมิแพ้นะทุกคน ไหนจะปากนี่แห้งแตกบางทีอากาศก็ร้อนอ่ะปากแห้งปากแตกอ่ะมันเป็นอาการเขาเรียกว่าอะไรเขาเขาเรียกว่าอะไรผลข้างเคียงนะทุกคนทีนี้สำหรับน้องที่ถามว่าคนที่ป่วยแบบเนี้ย มาเกาหลีได้ไหมคือแจ็คก็บอกว่าแจ็คก็ป่วยเหมือนกันแจ็คก็มาแต่ว่าก่อนที่แจ็คจะมาเนี่ยแจ็คก็รักษาตัวเองให้มั่นใจว่าถ้ามาแล้วเนี่ยแจ็คจะอยู่ได้กับสภาพอากาศเกาหลีไหมเพราะว่าเวลาร้อนก็ร้อนมากเวลาหนาวก็หนาวสุดขั้วหัวใจเหมือนกันและสิ่งที่แจ็คจะบอกสิ่งที่แจ็คจะเล่าประสบการณ์แจ็คก็คือวันที่แจ็คมาถึงที่ประเทศเกาหลีนี้นะทุกคนมาตัดผักมาทำงานที่สวนนี้นะทุกคนทุกคนรู้ไหมว่ามันทรมานมากเลยปีที่แล้วตอนที่แจ็คมาถึงที่นี่ครั้งแรกนะทุกคน มันเริ่มจะเข้าหนาวแล้วแล้วแจ็คอะไม่ ไม่เคยมานั่งอยู่ในอากาศเย็นๆแบบนี้แบบ แบบนานๆแบบนี้ทุกคนนานๆนี่หมายความว่าอะไรหมายความว่าแจ็คต้องมานั่งตัดผักคือทำงานสิบกว่าชั่วโมงสิบสิเพราะว่ามี โอ ที ด้วยนะที่สวนแจ็คมี โอ ที ด้วย นั่งตัดผักไปเนี่ยคือแบบตื่นเช้ามาคือจามจามจามคือเราต้องปรับอากาศเราต้องปรับสภาพร่างกายเราอะทุกคนซึ่งปกติแจ็คทำงานในห้องแอร์เนี่ยถ้านั่งตรงแอร์ตกเนี่ยแอร์ตกใส่ใส่ตัวเนี่ยคือแจ็คจะไม่สามารถทำงานได้เลยแจ็คจะจามน้ำมูกจะไหลน้ำตาจะไหลจะอะไรต้องกินยาแก้แพ้ทุกวัน ทีนี้พอมาทำเนี้ยเรากินยาแก้แพ้ไม่ได้เพราะว่าเราจะต้องทำงานเดี๋ยวเราจะง่วง แจ็คก็อ่ะอดทนตัดไปขี้มูกก็ไหลสั่งขี้มูกไปอะไรไปเราก็กลัวว่าคนที่ทำงานกับเราเขาจะรังเกียจรู้ไหมแจ็คทำยังไงทุกคนแจ็คเอาทิชชู่ยัดจมูกสองข้างอะทุกคนคือเราอะจะต้องทำงานเรามีแบบภาระมีหน้าที่มีแรงผลักที่จะต้องเราเรารู้ว่าเราจะต้องทำงานอะทุกคนแจ็คอะเอาทิชชู่ยัดจมูกสองข้างอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งตัดผักด้วยการหายใจทางปากอะทุกคนเพื่อที่จะได้ทำงานต่อได้ได้ตัดผักต่อเพราะว่าเราหยุดไม่ได้คือถ้าเราไม่ทำเราแสดงคือในความคิดของแจ็คนะเรามาอยู่ไกลบ้านขนาดนี้อ่ะเราลงทุนมาขนาดนี้แล้วถ้าเราไม่ทำเราแสดงความอ่อนแอว่าเราทำไม่ได้แล้วถ้านายจ้างเขาไม่เอาเราล่ะเราจะทำยังไง เรามาแล้วเราไหลเรานี่มันแบกเต็มไปด้วยความหวังอ่ะทุกคนคือแบบ เออนั่นแหละอธิบายไม่ถูก พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่อ่ะจะตอบคำถามของน้องยังไงว่า เป็นไซนัสเป็นภูมิแพ้เนี่ยมาทำงานที่เกาหลีได้ไหม อันเนี้ยพี่ได้แต่เล่าประสบการณ์ของพี่ให้ฟังแล้วกันว่ามันเป็นแบบนี้ แล้วพอหลังจากที่ว่ามันทรมานมากอะ่ะเราเอาเอาทิชชู่ยัดจมูกสองข้างแล้วก็นั่งตัดผักไปจนกว่ารอแดดออกอะทุกคนพอแดดออกแล้วมันถึงจะดีขึ้น มีใครเคยเป็นไหมภูมิแพ้ตอนเช้าพอพอเจออากาศเช้าแดดเช้าเนี่ยจะจามนั่นแหละแจ็คเป็นอย่างนั้นแต่แจ็คจะหนักกว่านิดนึงคือแบบว่าเจอฝุ่นก็จามแมลงสาบก็แพ้แล้วทุกคนได้กิน คือไม่ใช่ลูกผู้ดีจากไหนนะแต่ว่าไปหาหมอแล้วมันเป็นแบบนี้จริงๆแบบว่าไปอยู่ในที่ที่มีกลิ่นสาบๆอับๆอ่ะก็จะจาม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 จนขี้มูกขี้มูกเปลี่ยนเป็นเลือดอ่ะทุกคนเป็นอย่างนั้นอ่ะแล้วพอทีนี้เนี่ยพอแจ็คมาอยู่ที่เกาหลี เราต้องทำงานเราก็อัดยากินยาพอกลางคืนเราเลิกงานปุ๊บเราต้องรีบกินข้าวอาบน้ำล้างตัวอาบน้ำชำระล้างร่างกายแล้วก็กินยาแล้วก็รีบนอนนอนให้ได้มากที่สุดนอนให้เต็มอิ่มทีนี้ยาที่เกาหลีแจ็คก็ต้องบอกว่าแจ็คก็ซื้อยาพ่นมียาพ่นพ่นจมูกนะพ่น ถ้าที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพที่แจ็คไปหาหมอแจ็คไปหาหมอที่นนทเวชกับเกษมราษฎร์นะทุกคนเขาก็มียาพ่นให้เหมือนกันแจ็คมีซื้อยาพ่นมาซื้อยาแก้แพ้อากาศมาแล้วก็ซื้อยาอ่าซื้อน้ำเกลือมาล้างจมูกเช้าเที่ยงเย็นเช้าเที่ยงเย็นแจ็คล้างล้างทุกวันแจ็คต้องบอกทุกคนก่อนนะว่าการล้างจมูกเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีดีมากๆสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้หรือไซนัสมากๆเลยนะทุกคนแล้วทีเนี้ยแจ็คก็ทำแบบนี้แหละไปเรื่อยๆไปทุกๆวัน จนวันหนึ่งแจ็คลืมไปเลยเว้ย ว่าไอ้โรคภูมิแพ้เนี่ยมันหายไปจากแจ็คได้ยังไงเว้ยทุกคน วันหนึ่งอ่ะคือแบบ ตอนช่วงเดือนเก้าเดือนสิบอ่ะแจ็คยังเป็นหนักอยู่เลยนะทุกคนแล้วช่วงเดือนสิบเอ็ด สิบสองอ่ะที่เกาหลีหนาวมากๆหนาวมากๆอ่ะทุกคน มันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นจนมาถึงเดือนเนี้ยเดือนแปดของอีกปีนึงแล้วอ่ะทุกคนคือแบบมันเริ่มดีขึ้นแล้วมันก็ไม่กลับไปจามไม่อะไรไม่ต้องกินยาแก้แพ้ทุกวันคือเหมือนแจ็คคิดนะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแจ็คทำงานแจ็คได้ออกกำลังกายแล้วก็สภาพอากาศที่เกาหลีอ่ะมันดีกว่าหรือเปล่านะอันนี้คือไม่ได้ชมไม่ได้ยกยอไม่ได้อะไรว่าบ้านเขาดีบ้านเราไม่ดีนะทุกคนอันนี้คือเล่าประสบการณ์จริงให้ฟัง นั่นแหละคือประสบการณ์ที่ว่า คนเป็นภูมิแพ้เป็นไซนัสมาทำงานเกาหลีได้ไหมนี่แหละคนเป็นภูมิแพ้คนเป็นไซนัสมาทำงานเกาหลีแต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นขนาดไหนสภาพร่างกายสภาพจิตใจเรามันเป็นยังไงนะเพราะว่าพี่ไม่ได้สนับสนุนว่าคุณเป็นแล้วคุณต้องมาคุณมาเลยมันไม่เป็นอะไรไม่ใช่นะไม่ใช่แบบนั้นนะทุกคนอันนี้คือมาเล่าให้ฟังสำหรับน้องที่มีคำถามและสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้พี่ก็เล่าให้ฟังแล้วกันเนาะเอาเป็นกลางๆว่าพี่ก็ป่วยเหมือนกันแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่า สุขภาพร่างกายหรือว่าเราป่วยเนี่ยเราขนาดไหนร่างกายเราเป็นยังไงจิตใจเราเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง จะโกรธดีไหมอ่ะ <laughs> พี่น้องคนหนึ่งอ่ะทุกคน เขามาเม้นในคลิปของแจ็ค <laughs> คลิปล่าสุดนะ อี พี ล่าสุดเลยเนี่ยคลิปเนี้ยคลิปเนี้ย ที่แจ็คไปตากหนังสือพิมพ์มาว่า อาจจะอายดีไหม คือเขามาถามว่าพี่แจ็ครองเท้าพี่อะขาดแล้วทำไมตาดีจังอะ <laughs> คือแจ็คจะให้ดูไว้เนี่ยโทษโทษโทษขอโทษนะทุกคนคือแจ็คก็นั่งทับรองเท้าอยู่ ทำไมตาดีจังอ่ะโอ้ยเจ้าก็สร้างถามหน่อยอีหล่าเอ้ยเนี่ย ขอโทษนะทุกคนจะยกรองเท้ามาให้ดูนี่คือรองเท้าที่แจ็คใส่ทำงานตั้งแต่วันแรกที่แจ็คทำงานที่เกาหลีจนถึงทุกวันนี้นะทำงานมาปีกว่า ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่น นี่นะทุกคนมันก็จะขาดแบบนี้นะคือตาดีตายแท้ เกือบขาดก็เห็นแหมวะ ไม่ได้โกรธที่ถามนะทุกคนแต่ว่าคือแบบว่าเออเจ้าก็สร้างถามแท้ <laughs> รองเท้าคู่นี้นะทุกคนมันเป็นรองเท้าคู่บุญคู่บารมีของแจ็คเลยนะทุกคนมันอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมหนาวร่วมร้อนร่วมฝนร่วมน้ำท่วมมากับแจ็คปีหนึ่งนะทุกคนและที่สำคัญน่ะมันเป็นรองเท้าที่เถ้าแก่ซื้อให้เว้ย เออ
มันมีความหมายทางจิตใจ
ซึ่ง มันมีความหมายทางจิตใจ <laughs> ถามว่าแจ็คมาทำงานเกาหลีปีหนึ่งแจ็คซื้อรองเท้าใหม่ไม่ได้เลยเหรอแจ็คก็ซื้อรองเท้าใหม่ได้แล้วทุกคนแต่ว่ารองเท้าคู่นี้มันมีความหมายทางจิตใจนะทุกคนคือมันเป็นรองเท้าคู่บุญคู่บารมีที่แจ็คใส่มาตั้งแต่วันแรกที่แจ็คทำงานที่ประเทศเกาหลีมันใส่มาจนทำให้แจ็คมีเงินส่งกลับบ้านใช้หนี้ธกสให้แม่นะทุกคน <laughs> แจ็คก็เลยยังไม่ทิ้งแล้วจะเล่าให้ฟังอีรองเท้านี่นะทุกคนที่มันขาดอ่ะไม่ใช่อะไร คือว่า แจ็คมาทำงานที่นี่ครั้งแรกแล้วทีเนี้ยคือคนงานเขาอ่ะเพิ่งออกไปและที่สวนเนี้ยก็มีแม่อยู่คนเดียวที่อยู่ที่สวนนี้แล้วแจ็คก็มาทำงานทีนี้เนี่ยต้องถอนเบี้ยต้องถอนเบี้ยก็คือถอนเบี้ยก็คือตามคลิปเดิมที่แจ็คเคยลงไว้ว่าถอนเบี้ยเป็นยังไงนะทุกคนแล้วเถ้าแก่อ่ะเขาก็ต้องทำหลายอย่างอะทุกคนแล้วก็มีคนงานเพิ่งเข้ามาใหม่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็มีแม่ที่เป็นงานอยู่คนเดียวทีเนี้ยเขาก็บอกว่า ให้ให้ให้พวกแก๊งเนี่ยไปถอนเบี้ยแล้วก็กางบังด้วยนะกางบังก็คือกางผ้าดำที่สีดำที่อยู่ข้างบนหลังคาเฮาส์อ่ะจะได้ไม่ร้อน แล้วแจ็คก็ไม่รู้ว่าการกางบังเนี่ยไอ้ตรงร่องร่องทางเดินอ่ะมันจะเป็นขี้โคลนว่าแจ็คก็กระโจนจ้ำลงไปรองเท้าแจ็คมันก็หายลงไปในขี้โคลนเลยอะทุกคน แล้วทีเนี้ยแจ็คก็ตกใจด้วยความตกใจเว้ยเราก็ไม่ได้ เออเราไม่รู้อ่ะแจ็คก็ดึงขึ้นมาสุดแรงเลยรองเท้าก็หายลงไปแจ็คก็ต้องไปงมในรองเท้าในขี้โคลนอีกอะพอขึ้นมาก็เป็นสภาพเนี้ยทุกคน โอ้ยเจ้าสร้างถามข่อยข่อยอายมูแถวเนาะคือมาตาดีตายเด้ สำหรับคลิปนี้ ขอจบไปด้วยรองเท้าขาดคู่นี้นะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แจ็คด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป แล้วเดี๋ยวถ้าใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้แล้วเดี๋ยวแจ็คมาตอบให้นะจ๊ะ บ๊ายบายจุ๊บ